ไปติดตามกันต่อในเรื่องของข่าวปลอมไหมครับพี่ยุ้ยครับ
ค่ะ
ตอนนี้ข่าวปลอมก็ระบาดกันเยอะแล้วนะครับมีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งมีคนเขาโพสต์ว่าหากสูดดมสารอะซิโตนในน้ำยาล้างเล็บเข้าไปคือสารนี้จะอยู่ในน้ำยาล้างเล็บนะครับจะก่อกวนฮอร์โมนเพศหญิงทำให้รอบเดือนมีความผิดปกติ
ค่ะ ค่ะ อืม เอา
นะครับในประเด็นนี้นะศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมแล้วก็เพจข่าวจริงประเทศไทยเนี่ยได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงกับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.ของกระทรวงสาธารณสุขครับพบว่าประเด็นนี้เป็นข้อมูลเท็จ
ค่ะ
นะครับตอนนี้เนี่ยยังไม่มีข้อมูลทางวิชาการชี้ชัดว่าไอ้เจ้าสารอะซิโตนในน้ำยาล้างเล็บเนี่ยก่อกวนฮอร์โมนเพศหญิงส่งผลกระทบให้เกิดความผิดปกติเกี่ยวกับรอบเดือนถึงแม้ว่าอะซิโตนเนี่ยนะครับจะเป็นสารที่มีคุณสมบัติเป็นตัวทำละลายละเหยง่ายมีกลิ่นฉุนและก็ไวไฟนิยมใช้เป็นส่วนผสมในน้ำยาล้างเล็บเมื่อใช้แล้วเนี่ยอาจจะทำให้ผิวหนังรอบๆเล็บเนี่ยแห้ง
อืม อ่า
หากสูดดมนานๆสารอะซิโตนเนี่ยจะทำให้เกิดอาการระคายเคืองเยื่อบุในระบบทางเดินหายใจและก็มีการเวียนศีรษะ
ค่ะ
ซึ่งผู้ใช้เนี่ยสามารถลดความเสี่ยงได้โดยการใช้เนี่ยควรใช้ในสถานที่ที่มีอากาศถ่ายเทสะดวกแล้วก็เก็บผลิตภัณฑ์ให้ห่างจากเปลวไฟทั้งนี้ในสหภาพยุโรปนะครับสหรัฐอเมริกาหรือว่าอาเซียนเนี่ยรวมทั้งประเทศไทยของเราอนุญาตให้ใช้สารอะซิโตนเนี่ยเป็นส่วนผสมในเครื่องสำอางได้นะครับ
ค่ะ
ดังนั้นขอให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายนะครับเมื่อฟังแล้วก็อย่าแชร์เลยนะครับเพราะว่าป้องกันการเข้าใจผิดเดี๋ยวว่าคนพาลไม่ซื้อน้ำยาล้างเล็บกันอีกนะก็เศรษฐกิจล้างเล็บพังกันไปอีกนะครับ
อืม ใช่ <laughs>
ทีนี้หากใครมีข่าวสารเข้ามานะครับแล้วสงสัยว่าเป็นข่าวจริงหรือว่าข่าวปลอมสามารถตรวจสอบได้ที่เพจข่าวจริงประเทศไทย
ค่ะ ใช่ค่ะ
พิมพ์ Facebook แล้วเข้ามาเลยเพจข่าวจริงประเทศไทยจากนั้นกด inbox ทักหาแอดมินเพจแล้วก็บอกว่าข่าวนี้จริงหรือปลอมครับแอดมินครับและแอดมินจะทำการตอบให้ภายใน 24 ชั่วโมงครับ
ค่ะหรือว่าเร็วที่สุดเท่าที่ทำได้เพราะว่าบางเรื่องเนี่ยนะคะก็จำเป็นเนาะที่จะต้องไป ถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่วยงานต้นสังกัดของเรื่องนั้นๆอาจจะใช้เวลานิดนึงบางเรื่องมันมีความละเอียดต้องตรวจสอบนะคะ
แต่ส่งมาเถอะอย่าเพิ่งหลงเชื่อ
ใช่แล้วใช่แล้ว
ใช่